ก็สวัสดีนะครับน้องๆ อันนี้เป็นคลิปที่สองของพี่ พี่จะมาสอนในเรื่องของพันธุศาสตร์ ซึ่งพันธุศาสตร์นี้พี่ก็อยากให้น้องๆก่อนเรียนนะ พี่อยากให้น้องๆดูว่า พี่ จะสอนอะไรให้น้องๆดูก่อน ซึ่ง แรกๆเลยพี่ก็จะสอนเรื่องของกฎของเมนเดล กฎของเมนเดลคืออะไร ก็จะมีอยู่สองกฎด้วยกัน ก็คือกฎที่หนึ่งกับกฎที่สองใช่ไหม ต่อไปพี่ก็จะสอนในเรื่องของลักษณะการถ่ายทอดของยีน การถ่ายทอดของยีนเสร็จ ในตรงเนี้ยมันก็จะมี <coughs> ก็จะมีทั้งข่มสมบูรณ์ ข่มไม่สมบูรณ์ ข่มร่วมกัน แล้วก็ลิงก์ยีนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น X ลิงก์ยีน Y ลิงก์ยีน ไม่ ไม่ ไม่ก็จะเป็นแบบพวกออโต้ ออโตโซมกับเพศ แล้วก็จำกัดในเฉพาะเพศ ถ้าตรง ข้อสอบสามัญมันจะออก มันจะออกในส่วนของที่เป็นไฮไลท์สีชมพู น้องๆสามารถที่จะ เรียน อ่า แค่ช่วงตรงนี้ก็ได้นะ หรืออาจจะไม่เรียนทั้งหมดก็ได้ แล้วแต่น้องจะเรียน น้องจะ จะดูหมดก็ได้ หรือพี่แนะนำให้ดูหมดดีกว่า เมื่อพี่สอนตรงนี้เสร็จพี่ก็จะสอนให้น้องรู้จักโรคทางพันธุกรรม อย่างเช่น โรคที่เกี่ยวกับ อ่า พวกอาการดาว พวกออโตโซม พวกโครโมโซมเพศ อะไรอย่างเงี้ย X เกิน Y ขาด Y เกิน อะไร Y ขาดไม่มี ก็จะมี X เกิน X ขาด อะไรอย่างเงี้ย พี่ก็จะพาน้องๆดู ซึ่งพี่อยากให้น้องๆจด เอ่อ สามข้อหลัก ก็คือจดตรงนี้ให้น้องๆก่อนเนี่ย จดตรงนี้ น้องๆจดไปเลยนะ ถ้าน้องมี iPad อยู่ก็จดตามพี่ หรือถ้าใครไม่มีก็ทำเป็นสมุด จดตามพี่ก็ได้ ทำไฮไลท์สวยๆ ซึ่งพี่ก็ได้เตรียมเนื้อหามาสอนน้องๆแล้วแล้ว แต่ก่อนอื่น อย่างแรกเลยที่พี่บอกว่าทุกครั้งทุกคลิปที่พี่สอนในตรงนี้คือพี่สอนตัวเองนะ ไม่ได้สอนคนอื่น ดังนั้นพี่จะแทนสรรพนามตัวเองว่าพี่สอนตัวเองในอนาคตที่มาดูว่าน้อง ดังนั้นพี่จะเรียกว่าน้อง ใครสามารถ ใครมาดูได้ก็ดูได้ทุกคนสามารถมาดูได้ พี่ไม่หึงไม่หวงนะจ๊ะ แล้วก็ไม่มีประเด็นดราม่านะว่าสอนผิดสอนถูกอะไรอย่างเงี้ย เพราะพี่สอนตัวเอง ใครอยากดูก็ดูได้ โอเค งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าใช่ไหม ก่อนอื่น พี่บอกไปนะว่าให้น้องจดตรงนี้ให้ได้เรียบร้อยนะ เพราะว่า เราจะรู้เป้าหมายว่าเป้าหมายที่เราจะเรียนพันธุศาสตร์นี่คืออะไรกันแน่ โอเคนะ เดี๋ยวพี่จะ ย่อขนาดลงก่อน เอาประมาณเท่านี้พอ เดี๋ยวพี่จะพาน้องๆ อ่า ย้ายมามุมนี้ดีกว่า นี่คือเป้าหมายของการเรียนพันธุศาสตร์ของเรานะ ว่าเรียนอะไร โอเค เรามาเริ่มกันเลยดีกว่า พันธุศาสตร์เนี่ย พันธุศาสตร์เนี่ยถ้าเราเรียนในเรื่องของพันธุศาสตร์ พันธุศาสตร์เกี่ยวกับลักษณะการถ่ายทอดใช่ไหม อย่างเช่น พ่อแม่เป็นอย่างนี้ลูกออกเกิดมาเป็นอย่างนี้ ดังนั้น พี่จะเข้าสู่เนื้อหาแล้วพี่จะไม่พูดทำเพื่อทำเพลงอะไรสักอย่างแล้วพี่จะเข้าเนื้อหาเลย บิดาแห่งพันธุศาสตร์ของไทย ไม่ใช่ของไทยของโลกเลยแหละ บิดาพันธุศาสตร์คือใครจ๊ะ โอ้ยปากกาไม่สวยอีกแล้ว พี่มีปัญหากับการจดมากเลย อาจจะช้านิดนึงนะ เพราะว่าพี่กำลังเช็คปากกาอยู่ พี่จะเอาประมาณเท่าไหร่ บิดาแห่งพันธุศาสตร์ บิดาพันธุศาสตร์คือใครคะ บิดาพันธุศาสตร์ก็คือเกเกอร์โจฮันเมนเดลนะ พี่ขอจดเป็นแค่คำว่าเมนเดลนะ เป็นคำไฮไลท์เฉยๆ ให้เราจำง่ายๆ ก็จะเป็นบิดาพันธุศาสตร์คือเกเกอร์โจฮันเมนเดลนั่นชื่อเต็มของเขา ถ้าแล้วเขาค้นพบอะไรล่ะ เขาค้นพบกฎอยู่สองข้อด้วยกัน กฎข้อแรก เนี่ยเรากำลังจะ พี่พี่กำลังจะพี่สอนในหัวข้อนี้อยู่นะ คือบิดาพันธุศาสตร์เนี่ยก็คือเกเกอร์เมนเดลใช่ไหม เขาเป็นบาทหลวง เขาเก่งในด้านวิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปนี่แหละ เขาเขาฉลาดมาก คือสมัยนั้นเขาทำการทดลองกับต้นถั่วลันเตา เขาสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมคนเราเกิดมาหรือทุกสิ่งทุกอย่างเกิดมามันต้องแบบมีลักษณะคล้ายพ่อแม่คล้ายอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ทำการทดลองโดยเขาทำการทดลองคือใช้ถั่วลันเตานะ ใช้ถั่วลันเตา ทำไมเขาถึงใช้ถั่วลันเตา เพราะว่าหนึ่งเลยปลูกง่าย หนึ่งเลยปลูกง่าย สองก็คือมีความหลากหลายทางพันธุกรรม หลากหลายทางพันธุกรรม หลากหลายพันธุกรรมเช่นอะไร อย่างเช่น มีสีผลที่เป็นสีเขียวกับสีเหลือง มีขนาดของฝักที่เป็นลักษณะขรุขระกับแบบเรียบ แล้วก็มีลักษณะหลายอย่างเลยประมาณ เจ็ดแปด อย่าง น้องๆไปสามารถดูรายละเอียดแยกย่อยได้ มันจะเป็นสูงเตี้ย เกิดดอกปลายลำต้นกลางลำต้นอะไรอย่างเงี้ย เขาก็ศึกษาถั่วลันเตา และอันที่สามก็คือผสมตัวเองได้ ผสมในตัวเองได้หมายถึงคือต้นหนึ่งมันมีทั้งเพศผู้และเพศเมียก็คือมันสามารถผสมกันได้ และข้อดีอีกอย่างหนึ่งของถั่วลันเตาเลยนะ พี่จะไม่ขอเขียนเพราะว่ามันจะเยอะเกินไป คือให้น้องฟังไปแล้ว ข้อดีของถั่วลันเตาอีกอย่างคือมันออกลูกมาก เพราะถ้าออกลูกมากมันจะยิ่งเป็น เป็นข้อมูลสนับสนุนในการทำการทดลองว่ายิ่งมีเยอะมันยิ่งน่าเชื่อถือง่ายนะ อะไรอย่างนี้ ซึ่งในสมัยนั้น เมนเดลเนี่ยเขาก็ค้นพบแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมมันถึงออกดอกเป็นสีเหลืองเหมือนกัน เหมือนกับ เหมือนกับพ่อแม่ของมันเลย เขาจึง เขาก็เลยสงสัยว่าในเนี้ยมันต้องมีอะไรสักอย่างที่เป็นจุด จุดกำเนิด จุดเริ่มต้น ก็คือจุดที่จะทำให้เหมือนพ่อเหมือนแม่ เขาจึงเรียกตรงนั้นว่า factor factor นะ factor คืออะไร factor คือความจริง ถูกกำหนดโดยใครนะ กำหนดโดยเมนเดล เมนเดลนะจ๊ะ กำหนดโดยเมนเดล เดี๋ยวพี่ไฮไลท์ไว้ให้ เมนเดล โอ้ย ไฮไลท์อีกแล้ว เอาอีกแล้ว เมนเดล แล้วก็มีอะไรนะ ปลูกง่าย หลากหลายทางพันธุกรรม ผสมตัวเองได้ แล้ว factor พอสมัยนั้น เมนเดลเขาค้นพบ เขาก็ตีพิมพ์ เขาไม่ตีพิมพ์ คือเขาก็ประกาศว่า เออ เนี่ยนะ ในพันธุ์ ในคนในอะไรเงี้ย มัน มันคือมีตัว factor เป็นตัวกำหนดยีนอยู่ แต่เอ้ย เขาไม่ได้พูดว่ายีน ก็เป็นตัว factor ในการกำหนดอยู่ ดังนั้นสมัยนั้น เขาไม่มีใครเชื่อเมนเดลเลย ไม่มีใครเชื่อเมนเดลเลย เพราะว่ามันขัดกับหลักของพระเจ้า ที่ว่าพระเจ้าเป็นคนผู้สร้างชีวิตใช่ไหม แต่จริงๆแล้ว มัน เมนเดลเขาคงว่ามันไม่น่าใช่นะ มันน่าจะแบบมี factor กำหนดในตัวนั้นต่างหาก ก็เลยไม่มีใครเชื่อเขาตั้งแต่ตอนนั้นมาจนถึงประมาณ สี่สิบห้าสิบ ปี ก็เลยมีนักวิทยาศาสตร์ มาค้นพบว่า เออ จริงๆแล้วคำว่า factor คืออะไร factor ก็คือยีนนั่นเอง ยีนสามารถ ยีนก็คือควบคุมในการดำเนิน ในการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมของพืชของคนหรือของอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้สามารถ หน้าตาคล้ายเหมือนกับพ่อแม่มีสีผม ผมหยิกผม ผมตรงผมหยักศกเหมือนพ่อเหมือนแม่อะไรอย่างเงี้ย เขากำหนดเลยว่ายีน จริงๆแล้วเมนเดลเขาค้นพบตอนนั้นมาก่อนแล้ว แต่เพียงไม่มีใครสนับสนุนเขานั่นเองนะ แล้วเมนเดลเขาก็ผสมงานของเขาแหละ ก็เลยทำงานของเขาไปเรื่อยๆ มันก็เลยมีกฎข้อหนึ่งขึ้นมา ก็คือกฎของเมนเดล กฎของเมนเดลนะจ๊ะ เนี่ยพี่กำลังจะเข้าสู่ พี่กำลังจะเข้าสู่ เอ่อ เป้าหมายแรกของเราก็คือเป้าหมายนี้นะ เป้าหมายนี้ เป้าหมายนี้พี่จบปุ๊บพี่ก็จะเข้าสู่เป้าหมายที่สามเลย เอ้ย เป้าหมายที่สองที่สามต่อไปเรื่อยๆก็จบ ดังนั้นกฎของเมนเดลเขาบอกว่าอะไร เมนเดลบอกว่า งานของเขาเนี่ยมันต้องมีกฎของเขา กฎก็คือเขาเป็นจดลิขสิทธิ์ของเขาอ่ะ เออเนาะ กฎข้อแรกเลย กฎข้อแรก กฎข้อที่หนึ่งก็คือกฎแห่งการแยก แยกอะไร แยกคู่ยีน แยกคู่ยีน กฎแห่งการแยกคู่ยีน หรือภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษเราเรียกว่า law of พี่ พี่ พี่ไม่เน้นจำภาษาอังกฤษนะ ถอนน้องๆคนไหนจำภาษาอังกฤษไปด้วยก็จำ แต่พี่จำแค่วิธีการเฉยๆ แล้วพี่ก็ไปเดาในข้อสอบเองนะ นี่คือกฎแห่งการแยกคู่ยีนนะ กฎแห่งการแยกคู่ยีนหมายถึงอะไร หมายถึงกฎที่โดยปกติแล้วยีนมันจะอยู่เป็นกันเป็นคู่ๆใช่ไหม เราเรียกว่า homo homologous chromosome ใช่ไหม อย่างเช่นลักษณะแบบนี้ เนี่ย อย่างนี้ มีลักษณะเป็น homologous chromosome อันนี้เป็น T อันนี้อาจจะเป็น T เล็กอะไรอย่างเงี้ย นี่คือแยกคู่ยีน อันนี้คือตัวเซลล์นะ อันนี้คือเซลล์ เนี่ยคือเซลล์ เนี่ยกฎแห่งการแยกคู่ยีนก็คือหมายถึง T ใหญ่ตรงนี้ก็จะแยกออกมา T เล็กก็จะแยกออกมา กลายมาเป็นแบบนี้ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ แยกโดยอะไร แยกโดยเส้นใยสปินเดิลใช่ไหม ที่มันมาดึงในระยะ ในระยะการแบ่งเซลล์ น้องๆไปดูเลยนะว่าการแบ่งเซลล์ระยะไหนที่ตรงกับกฎของเมนเดลนะจ๊ะ ซึ่งตรงนี้แหละมันก็เป็น เป็นลิขสิทธิ์ของเมนเดลว่ามันแยกกันระยะไหนก็คือตอบระยะ แอนนาเฟส วัน นะจ๊ะ ระยะ แอนนาเฟส วัน ดังนั้นพี่ขอตอบเลยว่ากฎแห่งการแยกคู่ยีนของเมนเดลตรงกับ แอนนาเฟส วัน ซึ่งอันนี้เป็นลักษณะของการวาดรูป ถ้าไม่วาดรูป เดี๋ยวพี่จะทำให้ดูนะ ถ้าไม่วาดรูป สมมติว่าถ้าไม่วาดรูป ถ้าเราสมมุติมาให้เป็นแบบนี้ ตึ๊บ เป็น ที ที ใช่ไหม เป็นต้นสูง บวกกับต้น ต้นเตี้ยอะไรอย่างเงี้ย พอดีเราแยกคู่เซลล์สืบพันธุ์ อันนี้เป็น อันนี้เป็นรุ่นแม่ใช่ไหม ต่อไปพี่จะหาเป็นรุ่น เอฟ หนึ่ง นะ รุ่น เอฟ หนึ่ง ก็คือเป็นรุ่นลูก พี่ขอขยับอันนี้ลงมาก่อน เอาไว้ไกลๆก่อน อันนี้คือต้นสูง นี่คือต้นเตี้ย พอต้นสูงกับต้นเตี้ยมารวมกัน มันก็จะเกิดเป็นต้นแบบนี้ใช่ไหม T ใหญ่ T เล็ก T ใหญ่ T เล็ก ทีนี้เขาว่ากฎแห่งการแยกคู่ยีนคือระยะไหนของตรงนี้ก็คือระยะ แอนนาเฟส วัน แต่ว่ากฎแห่งการแยกคู่ยีนเนี่ยก็คือเป็นกฎแห่งการแยกยีนออกมา แยกก็จะเป็นเซลล์สืบพันธุ์ T กับเซลล์สืบพันธุ์ T แยกออกมาอีกก็จะเป็นเซลล์สืบพันธุ์ T เล็ก แยกออกมาอีกก็จะเป็นเซลล์สืบพันธุ์ T เล็ก ดังนั้นเมื่อ T ใหญ่กับ T ใหญ่ อันนี้คือรุ่นพ่อ อันนี้อาจจะเป็นพ่อ อันนี้เป็นแม่ ดังนั้นเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อก็คือ T ใหญ่ เซลล์สืบพันธุ์ของแม่คือ T เล็ก เนี่ยคือกฎแห่งการแยกคู่ยีน กฎแห่งการแยกคู่ยีนคือระยะตรงนี้แหละระยะที่มันแยก ดังนั้นเมื่อมันแยกเสร็จมันก็จะมารวมกันเป็นรุ่นลูกก็คือ T ใหญ่ T เล็ก แล้วเมนเดลเขาก็ศึกษาต่อว่า เอ๊ะ แล้วทำไมต้นพ่อสูงกับต้นแม่เตี้ย มาผสมพันธุ์กันปุ๊บทำไมถึงได้รุ่นลูกที่มีลักษณะเป็นสูงทุกต้น อันนี้คือสูงทุกต้นนะ สูงทุกต้น เขาก็เลยศึกษาต่อ เขาก็เลยศึกษาต่อโดยการที่เอาต้นลูกเนี่ย ต้นลูกเนี่ยมาผสมกันตัวมาผสมตัวเอง ก็คือเอาลูกต้นที่หนึ่งกับต้นที่สองมาผสมกันเอง และผลที่ได้ออกมา มันได้อะไร มันได้เป็น T ใหญ่ T ใหญ่ T ใหญ่ T เล็ก แล้วก็ T ใหญ่ T เล็ก และอันสุดท้ายก็คือ T เล็ก T เล็ก เขาก็สรุปว่า เฮ้ย พี่ เอ้ย เขาก็สรุปว่า เฮ้ ทำไมรุ่น เอฟ หนึ่ง มาผสมกันได้รุ่น เอฟ สอง แล้วทำให้มีทั้งต้นสูง ต้นสูงถึงสามต้น แล้วก็ต้นเตี้ยหนึ่งต้น เขาก็เลยสงสัยว่า ไอ้ตัวที่กำหนด กำหนดตรงนี้แหละ ไอ้ตัวที่กำหนดตรงนี้มันต้องเป็นอะไรสักอย่าง เขาจึงตั้งว่าเป็น factor เขาจึง เขาจึงตั้งว่า เขาจึงตั้ง factor ตรงนี้ว่ามันน่าจะเป็นยีนตัวใดตัวหนึ่งในเนี้ยที่มันควบคุมในการลักษณะถ่ายทอดทางพันธุกรรมใช่ไหม เขาก็เลยสรุปคำว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็น factor นี่แหละ อันนี้คือสูง ปากกา ปากกาพี่เป็นอะไรวะ อันนี้คือต้นสูง อันนี้ก็สูงนะ แต่เป็นสูงพันทาง อันนี้เตี้ย ดังนั้นกฎข้อที่หนึ่งของเมนเดลตรงกับระยะแอนนาเฟสหนึ่ง ตรงนี้มีอะไรให้จำไหม อ่ะ เอาอีกรอบสรุป กฎแห่งการแยกคู่ยีนก็คือตรงกับกฎข้อที่หนึ่งของเมนเดล ก็คือการแยกคู่ยีนเพื่อที่จะเอาเซลล์สืบพันธุ์เนี้ยไปผสมพันธุ์กับ กับของคุณแม่เพื่อที่จะเกิดมาเป็นลูกใช่ไหม ดังนั้นเวลาเราเอาต้นสูงแท้กับเตี้ยแท้เนี่ย เตี้ยแท้นะ ก็เอามารวมกัน ก็เอามารวมกันแล้วทีเนี้ยเซลล์สืบพันธุ์ของพ่อก็มาอยู่ตรงนี้ เซลล์สืบพันธุ์ของแม่ก็มาอยู่ตรงนี้ เขาก็เลยสง สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมรุ่น เอฟ หนึ่ง มันถึงสูงทุกต้น ทั้งที่แม่มันเตี้ย มันไม่มีต้นไหนที่ไม่เตี้ยเลย ดังนั้นเขาเลยศึกษาต่อว่า เขาก็เลยศึกษาเอารุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยมาผสมพันธุ์ มาผสมกันด้วยกันเองเนี่ย ก็เลยเกิดเป็นรุ่น เอฟ สอง รุ่น เอฟ สอง เนี่ยเขาก็เลยเห็นใส่เห็นอีกแล้วว่า เอ๊ะ ทำไมมันมีสูงถึงสามต้น แล้วมีเตี้ยหนึ่งหนึ่งต้น แล้วเตี้ยมันโผล่มาได้ยังไง เขาก็เลยสงสัย เขาก็เลยกำหนดว่าตัวที่มันทำให้เตี้ยโผล่ขึ้นมานี่แหละ มันอาจจะเกิดการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรม มันต้องมีตัวอะไรสักอย่างที่ถ่ายทอดเตี้ยออกมา เพราะฉะนั้นมันถึงเตี้ย เขาก็เลยกำหนดตรงนั้นว่ายีน เอ้ย เขาก็ขอโทษนะ เขาก็เลยกำหนดให้ตรงว่า factor ซึ่งตอนนั้น อ่า เมนเดลยังไม่รู้หรอกว่า อ่า ไอ้ factor น่ะคือยีนใช่ไหม เขาก็เลยกำหนดว่า factor พอเขาผสมพันธุ์เรื่อยๆ เขา อันเนี้ย อันเนี้ยคือใช้ในลักษณะ อ่า ของ Monohybrid cross นะ Monohybrid cross คืออะไร เดี๋ยวพี่ขอจดอันนี้ให้ก่อน Monohybrid cross พี่ขอโทษนะ ถ้าพี่เขียนอะไรผิด Monohybrid เขียนยังไงหรอ Brid Monohybrid cross พี่ขอโทษนะ ถ้าพี่เขียนอะไรผิดนะ เพราะว่าพี่ก็ไม่รู้ <laughs> พี่ขอโทษจริงๆนะพี่เขียนภาษาอังกฤษผิดนะ อันนี้ใช้กับ Monohybrid cross Monohybrid cross คืออะไร Monohybrid cross ก็คือเป็นการลักษณะผสมในลักษณะเดียว อย่างเช่น สูงกับสูงกับเตี้ยเท่านั้นเอง แต่ถ้า dihybrid cross ก็คือผสมที่เป็นสูงกลมกับเตี้ยขรุขระอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะผสมในสองลักษณะ ก็คือลักษณะก็คือสูงกับเตี้ยเฉยๆไว้ก่อน พอไปกฎข้อที่สอง พอเมนเดลเลือกขายสูง อันนี้ใช้กับ monohybrid cross นะ ต่อไป ทำไมอันนี้มันยาวๆจังเลย อืม ต่อไปไปดูกฎข้อที่สองของเมนเดลต่อ กฎข้อที่สองของเมนเดล พอเมนเดลทำการทดลองแบบ monohybrid cross เขาก็เลยสงสัยอีกว่า ถ้าสมมุติว่าถ้าเราเอาต้นสูงที่กลมผสมกับต้นเตี้ยที่ขรุขระ ผลที่ได้จะออกมาเป็นยังไง ดังนั้นการทดลองนี้เราจึงเรียกว่า dihybrid cross dihybrid dihybrid cross พี่ขอโทษนะถ้าพี่เขียนอะไรผิดนะ อันนี้เราเรียกว่า dihybrid cross ดังนั้น dihybrid cross จึงจึงเป็นการเป็นการเขาเรียกอะไร เป็นการเลือกยีนที่ลักษณะสองลักษณะขึ้นไป ก็คือเป็นสูงกลมขึ้นไปแล้วก็เตี้ยขรุขระมานะ กฎข้อที่สองของเมนเดลจึงตั้งว่ากฎแห่งการรวมยีนอิสระ จดไปนะ กฎแห่งการรวมยีนอิสระ อย่างอิสระ ซึ่งภาษาอังกฤษเราเรียกว่าอะไร ภาษาอังกฤษเนี่ย ใครจะจำก็จำไปเลยนะ แต่พี่ไม่ขอจำนะ แต่พี่จะเขียนให้นะ อืม dependent assortment อ่ะ อันนี้เป็นกฎแห่งการรวมยีน กฎแห่งการรวมยีนหมายถึงอะไร เหมือนกันกับกฎข้อที่หนึ่งของเมนเดลไหม คำตอบคือ ไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันเพราะอะไร เดี๋ยวมาเรามาวาดรูปกันเลยดีกว่า ถ้าเราวาดรูปของการกฎแห่งการรวมยีนของเมนเดลนั้นคืออะไรใช่ไหม กฎแห่งการรวมยีนของเมนเดลก็คือในลักษณะที่เป็น dihybrid cross เนี่ย ถ้าเราวาดรูปใช่ไหม ถ้าเราวาดรูปมาสมมติว่าอันนี้เป็น homologous chromosome นะ homologous chromosome อันนี้อาจจะเป็นลักษณะ T ใหญ่ เนี่ยเราศึกษา T ใหญ่กับ T เล็ก แล้วก็อีกลักษณะหนึ่งที่เรานำมาศึกษา ที่เรานำมาศึกษาก็คือเป็นลักษณะ R กับลักษณะ R เล็ก โอเค อันนี้ก็จะเป็นในตัวเซลล์นะ พี่ถามหน่อยว่าระยะนี้คือระยะอะไร คำตอบก็คือเป็นระยะเมตาเฟส เมตาเฟสไหน เมตาเฟสธรรมดาหรือเปล่า หรือเมตาเฟสหนึ่งหรือเมตาเฟสสอง คำตอบก็คือเป็นระยะเมตาเฟสหนึ่ง เมตาเฟสหนึ่ง ดังนั้นกฎแห่งการแยกคู่ยีนอิสระของเมนเดล ถ้าแยกตรงนี้ปุ๊บ มันก็จะได้อะไร มันก็จะได้ทั้ง R T ใหญ่ R ใหญ่ ได้ทั้ง T เล็ก R เล็ก นี่นะ T ใหญ่ R ใหญ่ T ใหญ่ R ใหญ่มาตรงนี้ T เล็ก T เล็กมาตรงนี้ ส่วนอีกอันนึง น้องๆอาจจะงงว่า เอ๊ะ ที่ทำไมมันได้ ก็ในเมื่อมันแยกกันไปแล้วอะ ได้อีกอันนึงก็คือ T ใหญ่ R เล็ก ได้อีกอันนึงก็คือเป็น R ใหญ่ T เล็ก ถามว่าพี่มันไขว้ได้หรอ พี่คะ มัน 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 มันไขว้แบบนี้ได้ด้วยหรอคะ อย่างเงี้ย มันไขว้ได้นะน้อง ไขว้ได้เพราะว่าอันเนี้ยมัน ถ้าสมมุติว่าน้องๆจะให้ R คือเขาไม่ได้บอกดิว่าใน ใน ในเซลล์เนี่ยโครโมโซมต่างมันจะ มันจะสลับที่กันไม่ได้ มันอาจจะหมุนมาอยู่ตรงนี้ก็ได้ อะไร อันนี้อาจจะหมุนมาอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นมันเกิดการสลับที่ได้นะ ดังนั้นอันนี้ก็คือกฎ กฎข้อที่สองของเมนเดลคือกฎแห่งการรวมยีนอิสระ เดี๋ยวพี่จะทำการเปรียบเทียบให้ดูว่า เรามาเปรียบเทียบกับอันนี้กัน น้องอาจจะงงว่าพี่คะ มันเปรียบเทียบยังไงคะ อันนี้แอนนาเฟสมันก็คล้ายๆกันนี่ครับพี่ มันไม่คล้าย มันก็คล้ายๆกันเนาะ แต่ว่าอันนี้มัน แต่ว่าอันนี้เขาลักษณะ เขาศึกษาในลักษณะเดียว ดังนั้นลักษณะเดียวก็คืออันนี้ก็แยกออกมาฝั่งนี้ อันนี้ก็แยกออกมาฝั่งนี้ แต่อันนี้มันเกิดการรวมยีนอย่างอิสระ เพราะว่ารวมนี้ก็คือ T ตรงนี้อาจจะไป R ตรงนี้ได้ R R ใหญ่ตรงนี้อาจจะไปรวมกับ R T เล็กก็ได้ T อาจจะรวมกับ R ใหญ่ก็ได้ T เล็กอาจจะรวมกับ R เล็กก็ได้ นี่เราเรียกว่ากฎข้อ แอนนาเฟสวัน อืม อันนี้เราจึงว่ากฎข้อที่สองคือกฎแห่งการรวมยีนอิสระ R อาจจะไปคู่กับ T T อาจจะไปคู่กับ R R ใหญ่อาจจะไปคู่กับ T ใหญ่อะไรอย่างเงี้ย นี่คือกฎแห่งการรวมยีนอิสระ เดี๋ยวเราไปดูวาดกันเลยดีกว่า เราไปดูอันนี้ดีกว่า เดี๋ยวอันนี้ขอไว้ตรงนี้ก่อนนะ ต่อไปเรา เรามาดู เรามาดู เรามาดูในของเมนเดลบ้างเขาศึกษาอะไร เมนเดลตอนแรกเลยนะ เขาก็ เขาก็เอา T ใหญ่ T ใหญ่ที่มีลักษณะสูง แล้วก็ R ใหญ่ R ใหญ่ที่มีลักษณะกลม ก็เป็นสูงกลม มาผสมกับต้นแม่ ต้นแม่ก็คือเตี้ย ก็คือ T เล็ก T เล็ก R เล็ก R เล็ก ก็คือขรุขระ รวมๆก็คือเตี้ยและขรุขระนั่นเอง พอเข้ามาผสมกัน อันนี้เป็นรุ่นแม่นะ เป็นรุ่นพ่อรุ่นแม่ ก็ให้เป็น P ว่า parent หรือเปล่า พี่ก็ไม่แน่ใจ เขาก็มาผสมกัน ปรากฏว่าลูกที่ออกมานะ ลูกน้องๆ ลูกที่ออกมามันมันได้เป็น T ใหญ่ R ใหญ่ เอ้ย T ใหญ่ T เล็ก R ใหญ่ R เล็ก เนี่ยคือรุ่นลูกที่ได้ปรากฏว่าสูงกลมทุกต้นเหมือนต้นพ่อ เขาก็เลยศึกษาต่อเหมือนกัน เนี่ยคล้ายๆกันกับตรงนี้เลยนะ เขาก็เลยศึกษาต่อจนทำไปถึงรุ่น เอฟ สอง เขาก็เอาเอาตัวเดียวกันนี่แหละมาผสมกันมา featuring มา featuring กันอีกรอบนึง มา featuring กันอีกรอบนึง ก็คือเอารุ่นลูกแหละมา featuring กันอีกรอบนึง ปรากฏว่าผลที่ได้ โอ้ย ผลที่ได้เนี่ยมีทั้งสูงกลม มีทั้งสูงขรุขระ มีทั้งเตี้ยกลม มีทั้งเตี้ยขรุขระ มีครบหมดเลย พี่ไม่ขอเขียนนะว่ามันเยอะ ก็ให้ว่ามันมีครบทุกต้นเลย มีทั้งสูงกลม มีทั้งสูงขรุขระ มีทั้งเตี้ยกลม มีทั้งเตี้ยขรุขระ มีเยอะไปหมดเลย แต่ว่ารุ่น เอฟ หนึ่ง นี่สูงกลมทุกต้นนะ สูงกลมทุกต้น ดังนั้นเขาก็เลยสรุปอีกรอบหนึ่งว่า เออ ฉันทำมาถึงตรงนี้แล้ว แสดงว่ามันต้องมีตัวอะไรกำหนดแน่ๆเลย มันต้องมีอะไรเป็นตัวกำหนด ทำให้ลักษณะพืชเหล่านี้คล้ายๆกับพ่อแม่ของมัน เขาก็เลยกำหนดเป็นคำว่า factor นั่นเอง อ้าว พี่ลืมบอกว่ากฎข้อสองตรงกับตรงไหน กฎข้อสองตรงกับตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ขอลาก เห็นไหม อธิบายเพลินเลย ลืม ลืมอธิบายกฎข้อสอง กฎข้อสองในที่นี้ก็คือสมมุติว่าต้องมองได้ อันนี้คือกฎแห่งการรวมยีนอิสระนะ เนี่ยเนี่ย อันนี้กฎแห่งการรวมยีนอิสระ เนี่ยเนี่ยเนี่ย ตรงเนี้ย ไอ้กฎกฎข้อที่หนึ่งอยู่ยังกฎ อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่งนะ แยกคู่ แยกคู่ยีนออกมา R ก็แยกคู่ R ออกมา R ตรงนี้ก็แยกคู่ R ออกมา T ตรงนี้ก็แยกคู่ T ออกมา T เล็กก็แยก T เล็กออกมานะจ๊ะ R เล็กก็แยก R มา R เล็กก็แยก R มา ตรงเนี้ยเราเรียกว่ากฎข้อที่หนึ่ง กฎข้อที่หนึ่งก็คือกฎแห่งการแยกคู่ยีน แยกคู่ยีนออกมานะ จากปกติทีมอยู่รวมกันก็แยกออกมาเป็นเดี่ยวๆก่อนใช่ไหม พอแยกออกมาปุ๊บเราก็จะได้เซลล์สืบพันธุ์ พอแยกออกมาปุ๊บ พอแยกออกมาปุ๊บใช่ไหม เดี๋ยวพี่ขอใช้เป็นปากกาสี เอ่อ ชมพูแล้วกัน โอเค ชมพู แล้วทีเนี้ยมันก็มีการรวมยีนอิสระขึ้นมา ดังนั้น T ตรงเนี้ยเนี่ยน้องๆเห็นไหมว่า T ตรงเนี้ยก็สามารถไปจับกับ R ก็จะเป็น ที อาร์ ได้ T ตรงนี้ก็จับกับ T ตรงนี้ก็จับกับ R อีก ก็จะเป็น ที อาร์ อีก T ตรงนี้ก็จะเป็น ที อาร์ มันแสดงว่ารุ่นพ่อพาเลนเนี่ยมีเซลล์สืบพันธุ์ได้แบบเดียวคือ ที อาร์ ทำดูรุ่นแม่ รุ่นแม่เหมือนกันไหม T จับกับ R เล็ก T เล็กกับ R เล็กเหมือนกันเลย แสดงว่า แสดงว่าเซลล์สืบพันธุ์ของเพศแม่เนี่ยก็มีได้แค่แบบเดียวก็คือ T เล็กกับ R เล็ก ดังนั้นมันจะ ดังนั้นอันเนี้ยอันนี้คือกฎข้อที่สองเนี่ยเนี่ยตรงนี้คือกฎข้อที่สอง กฎข้อที่สองนะก็คือกฎแห่งการรวมยีนอิสระ น้องๆอาจจะฟังไม่รู้เรื่อง เรามาดูรุ่น เอฟ หนึ่ง ดีกว่า เพราะว่ารุ่น เอฟ หนึ่ง เนี่ยเป็นรุ่นที่มองเห็นชัดเจน เพราะว่ามันได้ถึงสี่แบบด้วยกัน ดังนั้นเรามาวาดกฎข้อที่หนึ่งก่อน กฎข้อที่หนึ่งคืออะไร น้องๆตั้งใจฟังดูดีๆนะ เพราะว่าอันนี้มันจะเริ่มยากขึ้นมาแล้วนะ ก็คือกฎเรามาดูกฎข้อที่หนึ่งของของเมนเดลก่อนนะ กฎข้อที่หนึ่งก็คือแยก T ออกมาก่อน แยก T เล็กออกมาก่อน แยก R เล็กออกมาก่อน เอ้ยแยก R ใหญ่ออกมาก่อน แล้วก็แยก R เล็ก ตรงเนี้ย ทีเนี้ยเรามาดูกฎ อันนี้อันนี้คือกฎข้อที่หนึ่งก่อนนะ นี่คือสีแดงๆคือกฎพี่ขอสีแดงคือกฎข้อหนึ่ง สีแดงคือกฎข้อหนึ่ง ต่อไปสีชมพู ทีเนี้ยสีชมพู T ตรงเนี้ยก็สามารถไปจับกับ ที อาร์ ตรงนี้ได้เป็น ที อาร์ ใช่ไหม แล้ว T ตรงนี้ก็สามารถไปจับกับ R ได้ก็จะเป็น ที อาร์ เล็ก ต่อไป T เล็กก็สามารถไปจับกับ R ใหญ่ได้ก็จะเป็น อาร์ ที เล็ก T เล็กตรงนี้ก็จะมากับ R ก็จะเป็น T เล็กกับ R เล็กได้ T เล็กกับ R เล็กได้ เนี่ยสีชมพูเนี่ยเราเรียกว่ากฎข้อที่สอง กฎข้อที่สองของเมนเดล ก็คือกฎที่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพื่อที่จะไปผสมพันธุ์กับแม่ งงไหม ดังนั้นตรงนี้ก็ใช้ คือตรงเนี้ยไอ้ตรงกลมๆ ไอ้ตรงสีฟ้าเนี่ยเหมือนกันกับของแม่นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่ามันเหมือนกันนี่ไง มันเหมือนกันนะ พี่ขอเขียนแค่อันเดียวนะ ดังนั้นตรงนี้ก็สามารถไปโยงกับจับเซลล์สืบพันธุ์ของแม่ตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็โยงจับมาแม่ตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็โยงจับแม่ตรงนี้ได้ ทีอาร์ตรงนี้ก็โยงกับของแม่ได้ตรงนี้ได้ ก็ออกมาเป็นรุ่น เอฟ สอง ให้เราเห็นนั้นไงจ้า ก็คือสูงทุกต้น ตรงนี้แหละคือกฎข้อที่สองของเมนเดล เอาอีกรอบสรุปสุดท้ายแล้ว สุดท้ายสรุปสรุป กฎของเมนเดลคืออะไร กฎของเมนเดลก็คือกฎที่เขาจดลิขสิทธิ์เป็นของเขา ซึ่งก็จะมีอยู่สองกฎด้วยกัน กฎข้อแรกก็คือกฎแห่งการแยกคู่ยีน แยกคู่ยีนก็คือแยกในลักษณะของที่เป็น T ใหญ่ T ใหญ่อยู่รวมกันใช่ไหม แยกออกมาก็จะเป็น T เล็ก เอ้ย T ใหญ่กับ T ใหญ่ T เล็กก็เหมือนกัน รวมกันแยกมาก็จะเป็น T เล็กกับ T เล็ก กฎข้อที่สองคืออะไร กฎข้อที่สองก็คือเป็นกฎที่เราแยกมาจากกฎข้อที่หนึ่งแล้ว เราแยกกฎข้อที่หนึ่งมาแล้ว แล้วกฎข้อที่หนึ่งเนี่ยมันก็สามารถไปรวม ไปรวมกับ ที อาร์ ตรงนี้ได้ ที อี ตรงนี้ก็รวมกับ R ตรงนี้ได้ T นี้ก็รวมกับ R ตรงนี้ R นี้ก็รวมกับ R ตรงนี้ได้ นี่เราเรียกว่าการจับคู่ยีนอิสระ นี่ไง นี่ไงกฎข้อคู่ยีนอิสระ T ตรงนี้สามารถไปจับกับ R ได้ T ตรงนี้สามารถไปจับ R ใหญ่ได้ T เล็กตรงนี้สามารถจับ R เล็กได้ T เล็กตรงนี้สามารถจับกับ R ใหญ่ได้ นี่จึงคือเป็นกฎแห่งการรวมยีนอย่างอิสระของเมนเดล งงไหม ไม่งง ถ้างงกลับไปดูอีกรอบ ดังนั้น กฎของเมนเดลก็มีอยู่แค่สองกฎ ดังนั้นเดี๋ยวพี่จะพาน้องๆไปทำโจทย์ เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ